มื้อนี้ผมมาตัดพันธุ์ตะไคร้หอมเพื่อที่จะเอาให้พี่น้องเกษตรกรผู้สนใจเพิ่นนำไปปลูกครับ เพิ่นบอกว่าจะเอาไปปลูกอ้อมเฮือนไว้ทะไลยุงครับ ผมก็เลยจัดให้แบบสวยๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับสวยบ่สวยครับแดดฮ้อนฮ้อนครับ สองสามโมงถือว่าสวยบ่พี่น้อง <laughs> คนละสวยแล้วคนละสวยแล้วว่าซั่นว่า ถ้าเปรียบเทียบตะไคร้หอมกับตะไคร้บ้าน จะเห็นความแตกต่างชัดเจนสองเรื่องหลักๆ นั่นก็คือหนึ่งสีครับ สีของตะไคร้หอมจะมีสีแดงเนาะครับ ผสมขาวประมาณนี้ครับ นี่ก็คือสีของตะไคร้หอม ส่วนตะไคร้บ้านครับ สีจะออกสีเขียวอมขาวประมาณนี้ครับ และก็สองครับ เรื่องของกลิ่นครับ กลิ่นของตะไคร้หอมจะออกแนวร้านสปาพี่น้อง เคยเข้าร้านสปาร้านนวดนี่ครับกลิ่นจะคล้ายๆประมาณนั้นน้ำมันหอมระเหย แต่ถ้าเป็นตะไคร้บ้านครับเฮาจะคุ้นชินกลิ่นของเขาอยู่แล้ว นั่นก็คือเฮาใส่มาใส่ต้มยำทำแกงนะครับเฮาจะถือกลิ่นแบบคุ้นเคยอยู่แล้ว ถามว่าตะไคร้หอมเอาไปใส่แกงใส่ต้มได้บ่ได้ครับ แต่เฮาบ่นิยมเพราะว่ากลิ่นเขาแห้งเกินไปบ่หอมชวนรับประทานเหมือนตะไคร้บ้านเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาคุ้นเคยกับตะไคร้บ้าน จุดเด่นของตะไคร้หอมก็คือเฮาเอาไปสกัดเอาน้ำมัน เพื่อที่จะนำมาไล่ยุงนี่ล่ะครับ คือคุณสมบัติพิเศษของตะไคร้หอมที่หลายๆ คนอยากนำไปปลูกครับ